สวัสดีครับถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ อันนี้เป็นมีดบังตอนะครับ มีดบังตอทำขึ้นจากเหล็กแหนบชุบแข็งจากบ่อน้ำมันนะครับ คมจะกว้างไอยาวเจ็ดนิ้วนะครับ คมยาวเจ็ดนิ้ว กว้างสามนิ้ว เจ็ดหุ่นนะครับ ขาดนิดหน่อยสี่นิ้วนะครับ สันจะหนาห้ามิลครับ ด้ามไม้พยุงครับ ยาวหกนิ้วครับ ใส่หมึกทองเหลืองให้ ครับ สนใจโทรมาได้นะครับ มีเจาะรูให้ ข้างฝาบ้านนะครับ ครับโคมครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ ครับ มีบริการเก็บปลายทางครับ ด้ามไม้พยุงยาวหกนิ้ว สันหนาห้ามิล กว้างสามนิ้ว เจ็ดหุ่นนะครับ ขาดหุ่นนึงก็สี่นิ้วนะครับ ทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็งจากบ่อน้ำมันครับ สนใจโทรมาได้ครับ ผมก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ